คำถามถัดไปนะครับอาจารย์
ครับผม
ในปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้คำว่าพหุวัฒนธรรม
ครับ
ก็คือการใช้ชีวิตร่วมกันในหลายๆศาสนาเนี่ย
ครับ
นะครับรวมกันอยู่ในสังคมเดียวกันเนี่ยสมมติ
ครับ
muslim นะครับไปงาน
อืม
ด้วยความจำเป็นนะต้องไปงานแล้วปรากฏว่า
อืม
มีขบวนพระสงฆ์ต้องเดินผ่านเนี่ย
อืม
และเราเนี่ย ในเส้นทางที่เรานั่งอยู่เนี่ย ไปโดนจีวรของพระสงฆ์เนี่ย
อ่า
หรืออาจจะเป็นชุดของนักบวชในศาสนาคริสต์หรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเป็นอะไรไหมครับอาจารย์
คือ ในกรณีนี้เนี่ยพี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยเขาตั้งใจถามมาก
ครับ
ว่าการไปโดนจีวรพระก็ดี
ครับ
หรือไปโดน ชุดของ บาทหลวง
นะ
ชุดของนักพจน์บาทหลวงต่างๆเนี่ยมันจะผิดไหม
ครับ
ผมว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะ
ครับ
โดยคำถามเหล่านี้เนี่ยเราเองก็ไม่เคยได้ยินจาก muslim
นะผมมานั่งนึกเนี่ยตอนเนี้ย ยังไม่เคยได้ยินเลยนะเนี่ยครับ
ไม่เคยได้ยิน แต่เราก็ได้ยินว่า จากพี่น้องต่างศาสนิกเขา ก็มีความละเอียดนะเรื่องตรงนี้
ครับ
คำตอบก็คือ กรณีของชุด ที่เป็นเครื่องหมายการค้าแล้วกันหรือเป็นรูปลักษณ์ของ
ครับ ตัวแทนศาสนา
ตัวแทนศาสนา ไม่ว่าศาสนาใดก็ตามแต่ว่าถ้าบอกว่าชุดเนี่ยคือศาสนานี้
ครับ เห็นจุดนี้แน่นอนแล้ว
ชุดนี้ศาสนานั้น
ครับ
ในตัวของเสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งสกปรก
ครับ
ในตัวของเสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่สิ่งสกปรก
ครับ
เมื่อไม่สิ่งสกปรกเนี่ยเราสามารถสัมผัสได้
ครับ
โดนได้สมมติว่าจะต้องโดน
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเพราะอะไรเพราะเนื่องจากว่าผ้าเนี่ยไม่
ด้วยความจำเป็น ครับ
สัมผัสไม่ใช่สิ่งสกปรกหรือภาษาในภาษาศาสนาเราเรียกว่าไม่ใช่เป็นนายิส
ครับ
ไม่ใช่สิ่งสกปรก ฉะนั้นการถึงแม้ว่าสมมุติว่าจีวรพระยังไม่ได้ซัก
ครับผม
ถึงแม้ว่าชุดของบาทหลวงยังไม่ได้ซักเราไปโดนก็ไม่มีปัญหา
ครับ เพราะไม่มีนายิสอยู่เลย
ไม่มีนายิสหรือว่าสิ่งสกปรกนี่คือประการหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่สำคัญไปก็คือว่า เราไม่ถูกอนุญาตให้ ใส่ชุดเหล่านี้ต่างหาก
อืม
muslim เนี่ยไม่อนุญาตไปเอาจีวรพระมาใส่
ครับ
หรือไปเอาชุดของบาทหลวงมาใส่อันนี้ที่ห้าม
ครับ ครับ
ห้ามเนี่ยห้ามเรื่องแบบนี้เพราะเท่ากับเราไปเลียนแบบประชาชาติอื่นเขา
ครับ
แต่การไปสัมผัสไปโดนนี้ไม่เป็นไรเลย
อืม
นะครับศาสนานี่อนุญาตเลย
ก็
นะครับ
ใช้ชีวิตง่ายไม่ยาก
อันนี้ครับอนุญาต
ครับ